ฝั่งด้านหน้านี่ก็จะเป็น โซนของ คาเฟ่ นะเก้าอี้นั่งสวยๆนะวิวดีๆ ตอนนี้ที่เรามานี่ก็คือคนยังไม่เยอะนะ นี่เป็นเมนู นะครับ ขอบุกครัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มช่องนี้มีแต่ของอร่อยนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเช็คอินความอร่อยกันที่ร้าน Atthaross Organic Food and Farm เป็นร้านอาหาร เป็นอาหารฮาลาลนะคะ เนี่ยหน้า Facebook เขาจะเป็นแบบนี้
อืม
ที่ตั้งร้านก็คืออยู่ เลยปั๊ม PT มานะคะ
อ่าลาดกระบัง
อยู่ลาดกระบังซอย3/5พอถึงปั๊ม PT ปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย ไม่ต้องเข้ามาในปั๊มนะคะ ร้านเขาอยู่ข้างปั๊มแต่ไม่ได้อยู่ในปั๊ม
อ่า
ที่นี่เป็นมีทั้งส่วนที่เป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็น
คาเฟ่
ซ้ายมือนี่คือเป็นคาเฟ่จะบอกว่าร้านเป็นบรรยากาศบ้านไม้
อืม
ริมคลอง
อืม
ด้านหลังก็คือ น่าจะเห็นเครื่องบินนะเพราะว่าเคยเห็นใน
ใช่ใช่
Facebook เขาก็เคยถ่ายให้ดูอยู่ บรรยากาศดีมากอ่ะ แล้วก็แบบ
อืม
คือมาเย็นๆก็ได้แดดร่มลมตก ส่วนโซนของร้านอาหารนะคะ เมนูแนะนำก็คือเราสั่งที่เขาแนะนำมาก็คือเป็น เมนูข้าวหมกเขาก็จะแยกมาเลยเนี่ยน่ากินมาก
อืม
เนี่ยเป็นส่วนของไก่ แล้วก็เป็นส่วนของข้าวหมก ยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเลยอะ <laughs> สั่งเขามากินแล้ว แต่ถ้าเกิดมากินที่นี่ต้องสั่งอาหารและชำระเงินก่อนนะคะ
อืม
นี่ ไก่เห็นไก่ไหม จะบอกว่ากลิ่นขึ้นมาเลยอะกลิ่นดีมากกลิ่นหอม เนี่ย
ลำจวน อืม
เขาเสิร์ฟมาได้แบบดูดีมาก
อืม
อันนี้ก็คือเป็นส่วนของน้ำจิ้ม ราดแล้วไม่กิน <laughs> ต่อไปเป็นเมนู แนะนำอีกเมนูหนึ่งคือตอนที่ขับรถเข้ามาเนี่ยคือเห็นลูกค้าก่อนล่วงหน้าขากลับเนี่ยเขาจะหิ้วกลับบ้าน
อืม
คือ มันเป็นการการันตีได้อย่างหนึ่งว่าอร่อย เนี่ยเป็นเมนูของส่วนน้ำยาปูนะคะ ราดให้เห็นเห็นไป จบจบไป ผักน่ากินมากเลยเครื่องเคียงอ่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นเมนู เซตน้ำพริกปลาทูก็คือเป็นส่วนของน้ำพริก
อืม
เนี่ยนะคะ
แล้วปลาทู
อร่อย
อ่า
กินผักอยากกินผักวันนี้
อืม
รสชาติอาหารเขาแบบว่า
อร่อย อร่อยแล้วก็บรรยากาศก็ดี
อร่อยดีมากเลยอ่ะ
อืมเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่า เป็นยังไงบ้าง
เป็นคนที่
อืม โอ้
ปกติไม่ค่อยอะไรกับน้ำพริกนะ แต่น้ำพริกที่นี่อร่อย มันนัว
ปึ๊บปึ๊บ
เนี่ยมันนัวมากเลย ก็เล่นเล่นเพลินเพลิน ความกรอบดีมาก ลืมไป น้ำพริกอ่ะ ปลาขมิ้นขาวอ่ะ
เข้ากันนะ
มันจะจี๊ดจ๊าด
ใช่
น้ำพริกดี
อืม
น้ำยา
น้ำพริกดีน้ำยาดี
เฮ้ย
โอ้ยดูก็จัดชุดมาสวยด้วย
เนี่ย คือถ้ากินทั้งคำอย่างเงี้ย
พอดีคำพอดีคำ
มันจะไม่พอดีคำมันจะล้นคำ
อ่ะครึ่งคำนะ
แต่เพื่อความสวยงามอ่ะเราจะไม่ ทำให้มันแตกออกจากกัน
อืม
เขาเรียกเมนู นี่ ขนมจีนน้ำยาปูร้านอรรถรส เรากินเสร็จต้องซื้อไปฝากเพื่อน
อืม
โทรนัดกันไว้แล้ว เอาไปนี่มากิน ที่เราค้างเอาไว้
อืม
เดี๋ยวขอแบ่งสักหน่อยนะคะเพราะว่า นี่ ข้าวหมกไก่ร้านอรรถรสลาดกระบังซอย3/5
เดี๋ยวเราให้กินของคาวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ต่อด้วยคาเฟ่ทางนู้นนะ
คือที่สั่งมาเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
อืม
หน้าตู้เขานะน่ากินทุกตู้เลย คือไม่ว่าจะเป็นกุลมาเป็นโรตีเป็นแกงเนื้อแกงเขียวหวานเรื่องอะไรมีหมดเพราะว่าที่นี่ก็เป็นฮาลาล
โอเค
เดี๋ยวเราจะตัดไปที่โซนของคาเฟ่นะคะ
คาเฟ่โอเคปึ๊บ
พอดีระหว่างยืนรอเมนูนะคะก็เจอ ชื่ออะไรนะคะคุณพี่แอดนะคะ
แอดค่ะ
เป็นลูกค้าประจำของร้านอรรถรสเนาะ
ใช่ค่ะใช่
รบกวนบอกหน่อยว่าทำไมเราถึงได้เป็นขาประจำที่นี่
ที่นี่คือเขาบอกว่าบริการค่อนข้างดีนะคะแล้วก็อาหารของเขาค่อนข้างอร่อยมากคือพูดง่ายๆคือสะอาด
ครับ
สะอาดมากแล้วก็บรรยากาศนี่แบบว่า หลายๆที่อ่ะต้องยอมนะ
อ่า
อ่าฮะแล้วก็สมัยก่อนเขาจะเปิดเป็นร้านเก่าซึ่งอยู่ตรงแถวแถวมงสะพานทางนู้นอันเนี้ยมาเปิดใหม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ ดูแล้วแบบเข้ากับย่านนี้เลย
อ่ามาที่นี่ต้องกินอะไรคะ
เนาะ มาที่นี่ต้องกินข้าวซอยไก่
อ๋
ค่ะ
ข้าวซอยไก่เท่านั้นที่บอกว่าจะบอกว่า
อ
perfect แล้วก็ขนมจีนน้ำยาปูนะคะ อร่อยมากอันนี้ซื้อไปฝาก
นี่โอ้นี่ชุดกลับบ้าน
คุณย่า
อ๋อ
แล้วก็ฝากลูกสาว
อ่า
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นเครื่องดื่มล่ะคะ
ก็นี่เลยค่ะ Sunset ค่ะ Sunset
อ่า
อ่
เลยค่ะ
โอเ
า
ค่ะ
คขอบคุณคร
ขอบคุณนะค
ับ
ค่ะคะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ะ ขอ่บคุณค่ะ รออยู่ค่ะ
อันนี้เป็นมะม่วงปั่นกับชาเขียว
อันนี้มะม่วงกับชาเขียว
ใช่ค่ะใช่แล้วเขาเปลี่ยน
อ๋อครับ
packaging ใหม่ให้ดูแบบว่ามีรสนิยมมากขึ้น
นี่
อ๋อครับ
ฝากร้านหน่อยไหมคะ
เชียร์เชียร์สุดๆขอบคุณมากครับ
ไม่ถ้าร้านเนี่ยไม่ได้เลยนะเราเชียร์เต็มที่แต่ถ้าร้านอื่นเราก็ไม่กล้าละ
ถือหมดไหมครับพี่ให้น้องช่วยถือไหม
หมดหมดหมดไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ถือหมด
ทีหลังต้องทำเป็นพวงแล้วที่เป็นสี่อันนะแล้วก็หิ้วทีเดียวอ่ะ
ไม่แล้วลูก แล้ววันนั้นนะไปวิลเลจแล้วปรากฏว่าเราไปซื้อมะม่วงปั่นเขาทำแพ็กเกจนี้มาพอเรามาเห็นเนาะเฮ้ยทันสมัยฮะ
บอกกล้องค่ะ
เออ
เออ
บอกว่าเฮ้ยทำไมบอกว่าทำได้บอกว่า
ขอบคุณครับพี่
perfect จังเลยอ่ะรู้สึกแบบ ไงพลาสติก
นี่คือ
บวกกับไม้ไผ่
นี่คือเย็นจิตคาเฟ่นะคะอยู่ติดกับร้านอรรถรสเลยเขาเป็น
อ่า อืม
ไอ้นี่กัน
อ่าก็
ชื่ออีกทีนะคะชื่อแอด
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่าคุณแอดนะ
นี่คือ
อ่า
ลูกค้าประจ
ลูกค้าประจำนะที่การันตีแล้วทั้งรายการไอ้ที่ส่วนที่เราไม่ยังที่ตัดไปไม่ได้ถ่ายนี่คือส่วนที่ออกอากาศไม่ได้
ำ <laughs> ไม่เราต้องยึดติด
อ่า
แล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะ
โอเค
อ่า
คะแล้ว
ค่ะ
ใช่
ก็อยู่กับปัจจุบันนะ
ครับ
อ่า
ถูก
ดูจากสีเสื้อนะคะ
แล้วก็ ดูซะก่อน positive thinking นะคะ
อ่า
ขอให้
<laughs>
ก้าวไกลก้าวต่อไปให้ไกลกว่าเดิมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ